โอเค อีกหนึ่งแต้มครับผม ท่านครับได้ปูไปแต้มลงแล้วตอนนี้เพิ่ม เพิ่มไก่หน่อย ให้มันดึงกลิ่นมา เยอะๆ โอเคครับลุ้นลุ้นตัวครับ โอ้ได้ตัวครับ เป็นปู ไม่ใช่ปูดำปูหิน ปูหินปูหิน ไซส์ใช้ได้อยู่ เทลงมาเดี๋ยวมันก็มันก็ปั๊บเอ้ยมันก็หลบ ระวังนะ มันกดกด กดตาข่ายโชว์หน่อย โอเค รอลุ้นครับเผื่อได้ตัว
โอ้ใช่เลย
มากู้ปูกันครับ ดูจะได้ตัวหรือเปล่า นี่มีตัวมีตัว เยี่ยม นี่มีตัว อีกหนึ่งแต้มครับผม ครับผมทุกท่านครับถึงบ้านแล้ว ผลงาน ไซปูนะครับ ได้สามแต้ม ได้ปูสามตัวไซสองหลัง ก็คิดว่าได้ผลนะน่าจะต้องซื้อไซมาเพิ่มนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับไซปูวันนี้
Three, two, one.